ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่าเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ เป็นสีดำยังไงนะครับเริ่มแรกนะให้เรากดไปตรงจุดสองจุดตรงนี้ครับ ไปแล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็กดตรงรูปการตั้งค่าครับฟันเฟืองตรงนี้ครับ แล้วก็กดไปตรงอันแรกครับ รอแป๊บนึงนะครับทุกคน จากนั้นนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอนานจังเลย นานมากก่อน โอเคนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้เรากดไปตรงคำว่าธีมนะครับ แล้วให้เรากดไปตรงแล้วให้เรากดไปตรงที่สองครับ นี่ครับมันก็จะได้แบบ นี่ครับจะได้พื้นหลังแบบมืดๆแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับขอบคุณครับ